หลานเขย มาดูคุณสมชายหลานเขยของ ตะกีนะคะนี่คนขยันมากๆอยู่ไฟไหม้ไฟไหม้ ภาษา บ้านเราเรียกว่าไฟไหม้ลอมฟางเนาะ เนี่ยค่ะไฟไหม้หมดเลยหลังนี่เต็มไปหมดเลยนะเพื่อที่จะไปเอารถไถออกมาให้ได้ วันนี้เนี่ยเอามาช่วยตะกีมาช่วยตะกีทำงานมากวาดถูนี่แหละแล้วก็เอารถมาใส่ เขาเรียกว่าฟางเขาเรียกว่าอะไรนะนี่ ฟางอัด ฟางอัดแม่ผออยู่ที่นี่40ก้อนทีนี้มันมีตาเงาะที่เป็นนักการด้วยตาเงาะอยู่ใกล้ก็เลยให้15ให้ ตะกีกับน้าสมชาย25นะคะ25นะคะเอาไปเลี้ยงวัวถ้า มันไม่ผ่านหน้าแล้งยังไงแล้วนี่ที่โรงนาแม่ผอมีอีกให้เฉยๆ ไม่มีวัวหรอกไม่มีควายเลยแม่ผอเนี่ยก็เอาไว้ให้นักการพันโลง พี่น้องที่รักกันเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยดูซิเนี่ย ไฟไหม้ฟางเนี่ยค่ะหลังเนี่ยดูซิ โอ้ยนี่เห็นไหมฮะเปื่อยหมดเลยนี่ นี่ดีขึ้นมากแล้วนี่นะคะ ขอให้หายวันหายคืนนี่คือชีวิตชาวนายากเย็นขนาดไหนให้ตะกีกับน้าสมชายไป25ก้อนเลยนะคะค่ะค่ะ เอาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายให้มันเติบโตให้มันใหญ่ให้มันได้ขายให้มันได้กิน เอาไปเลยเอาใส่รถไปเลยค่ะใส่เลยขึ้นเลยค่ะ อันนี้แบ่งปันน้ำใจค่ะ